ทางตุลาการได้รับรู้นะครับว่าเรา พี่น้องครับต้องขอกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับที่สัญจร ที่อยู่ในณพื้นที่แห่งนี้นะครับ พวกเรานะครับเป็นพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดหลายจังหวัดรวมทั้งพี่น้องในกรุงเทพและปริมณฑล วันนี้นะครับเราได้ทำกิจกรรมเดินขบวน นะครับไปยื่นจดหมายเรียกร้องนะครับต่ออธิบดีศาลอาญา นะครับเพื่อเรียกร้องให้ท่านได้แสดงความรับผิดชอบ จากกรณีที่ท่านนั้น ได้ออกมานะครับพูดจาในลักษณะของการข่มขู่ นะครับคุกคามพี่น้องประชาชน ที่ใช้เสรีภาพในการวิจารณ์ผลการพิจารณาคดีของศาล นะครับดังนั้น เราจึงไปยื่นจดหมายเรียกร้องให้ท่านแสดงความรับผิดชอบ ส่วนรายละเอียดเป็นอย่างไรครับผมจะขออนุญาต อ่านจดหมายเปิดผนึกเรียกร้องอธิบดีศาลอาญาให้ท่านฟังหน้าที่แห่งนี้ วันจันทร์ที่สี่กุมภาพันธ์ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรียนท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญา จากแนวร่วมประชาธิปไตยภาคประชาชน และตัวแทนของประชาชนอีกยี่สิบหกกว่าจังหวัด เรื่อง เรียกร้องให้ท่านอธิบดีออกแถลงการขอโทษพี่น้องประชาชน แนวร่วมประชาธิปไตยภาคประชาชนได้ติดตามศึกษาปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนและปัญหาการคุกคามต่อเสรีภาพทางความคิด ในระบอบประชาธิปไตยร่วมกับพี่น้องประชาชนในจังหวัดต่างๆ ได้รับทราบจากพี่น้องประชาชนหลายพื้นที่ ถึงการถูกคุกคามต่อการใช้เสรีภาพทางความคิด ในการตรวจสอบการดำเนินงานของฝ่ายตุลาการ อันเกิดจากกรณีที่ท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญา ได้ออกมาตอบโต้ผู้ที่วิจารณ์ผลการพิจารณาคดีของนายสมยศพฤกษาเกษมสุข ซึ่งท่านอธิบดีได้กล่าวกับสื่อมวลชนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า ต่อเนื่อง ที่ผ่านมา โดยมีใจความตอนหนึ่งว่าการที่จะมองหรือวิจารณ์องค์กรตุลาการสามารถกระทำได้แต่ต้องเป็นไปอย่างสุจริตอย่ามีอคติ อย่ามีอคติเป็นการแสดงความเห็นทางวิชาการศาลก็จะไม่ถือความ แต่ถ้าเป็นข้อมูลที่ไม่มีความจริงมีอคติ มีอคติโจมตีสถาบันตุลาการอย่างไม่เป็นธรรม ศาลก็จะออกหมายเรียกมาไต่สวนเพราะเป็นความผิดฐานละเมิดอำนาจศาล แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจอีกทีว่าจะดำเนินการถึงขั้นไหน ตอนนี้ กำลังให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลทางเว็บไซต์อยู่ในเรื่องนี้ จากคำกล่าวของท่านนี้ ได้ส่งผลกระทบต่อความรู้สึก ความเชื่อมั่นในการใช้สิทธิและเสรีภาพของพี่น้องประชาชน ทางแนวร่วมประชาธิปไตยภาคประชาชน จึงรวบรวมปัญหาดังกล่าว จากประชาชนในภูมิภูมิภาคต่างๆโดยสรุปปัญหาเป็นประเด็นได้ดังนี้ ประเด็นแรก จากคำกล่าวของท่านอธิบดีนั้นนั้น ทางแนวร่วมประชาธิปไตยและพี่น้องประชาชนเข้าใจได้ว่าการวิจารณ์ผลการใช้อำนาจอธิปไตยของฝ่ายตุลาการในคดีต่างๆนั้น ห้ามวิจารณ์ในทางลบ หรือมีทัศนคติที่ไม่เห็นด้วยกับฝ่ายของท่านอธิบดี ที่ท่านอธิบดี ใช้คำว่ามีอคตินั่นเอง เสมือนให้วิจารณ์ได้แต่ในแง่บวกในทางเดียว โดยไม่ยอมรับการวิจารณ์ในลักษณะที่มีความเห็นตรงข้ามกับฝ่ายตุลาการของท่าน มิฉะนั้น ก็จะถูกกล่าวหาว่ามีอคติโจมตีสถาบันตุลาการอย่างไม่เป็นธรรมตามที่ท่านได้กล่าวไว้ ประเด็นต่อไป ท่านอธิบดีกล่าวว่าการแสดงความเห็นทางวิชาการศาลก็จะไม่ถือความ ทำให้แนวร่วมประชาธิปไตยและพี่น้องประชาชนเข้าใจว่า ผู้ที่ไม่มีความรู้พอหรือผู้ที่ไม่ใช่ เป็นนักวิชาการ นะครับห้ามวิพากษ์วิจารณ์ตรวจสอบ ตรวจสอบการใช้อำนาจของฝ่ายตุลาการนั้น เป็นการกระทำขัดต่อหลักการประชาธิปไตย ที่ทำให้การใช้เสรีภาพนั้นขาดความเสมอภาคกัน ทำให้ประชาชน ผู้ที่ได้รับการศึกษาที่แตกต่างกันถูกปิดกั้นในการแสดงเสรีภาพทางความคิดต่อปัญหาดังกล่าว ประเด็นต่อไป ท่านอธิบดีกล่าวอีกว่าศาลก็จะออกหมายเรียกมาไต่สวนเพราะเป็นความผิดฐานละเมิดอำนาจศาล โดยท่านอธิบดีให้สัมภาษณ์กับสื่อสารมวลชน ไปสู่ประชาชนโดยทั่วไปในสังคมได้ทราบ การอ้างใช้กฎหมายดังกล่าวของท่านอธิบดี ที่จะใช้กับประชาชนโดยทั่วไป ที่อยู่ภายนอกเขตบริเวณศาลทางแนวร่วมประชาธิปไตยและพี่น้องประชาชนรู้สึกว่าเป็นการใช้อำนาจเกินขอบเขตบริเวณศาลมาบังคับกับประชาชนทั่วไป ทำให้รู้สึกเหมือนกำลังถูกขู่ ขออภัยครับทำให้รู้สึกเหมือนกำลังถูกข่มขู่ คุกคามจากท่านอธิบดี นอกจากนั้นแล้ว ท่านอธิบดียังกล่าวอีกว่าตอนนี้กำลังให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลทางเว็บไซต์อยู่ในเรื่องนี้ ซึ่งแนวร่วมประชาธิปไตยและพี่น้องประชาชนเห็นว่า ถ้ามีการหมิ่นศาลเกิดขึ้นจริงนั้น ทางเจ้าหน้าที่ของศาลก็มีสิทธิ์แจ้งความดำเนินคดีกับผู้กระทำการหมิ่นศาลได้ ตามที่กฎหมายบัญญัติไว้แต่การนำเจตนานั้นมากล่าวอ้างต่อสาธารณชนโดยไม่จำเป็น หรือแม้มีความจำเป็นต้องปกป้องรักษาสิทธิขององค์กรท่านไว้ ท่านก็ควรจะกล่าวอยู่ในที่เฉพาะภายในองค์กรของท่าน และดำเนินการตามระเบียบของท่านไปหรือแจ้งให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหาร ซึ่งมีหน้าที่โดยตรงเข้าดำเนินการติดตามตรวจสอบ การกระทำดังกล่าวได้ แต่ไม่ควรนำมากล่าวในทางสื่อสาธารณะ เพราะจากคำเพราะจากคำกล่าวของท่านอธิบดีนี้ ทำให้แนวร่วมประชาธิปไตยและพี่น้องประชาชนเกิดความหวาดกลัว และตื่นตระหนก ทั้งยังสงสัยว่า ท่านอธิบดีมีอำนาจนั้นหรือไม่ ที่จะเข้าไปตรวจสอบการใช้เสรีภาพส่วนบุคคล ในเครือข่ายโซเชียลเน็ตเวิร์กซึ่งไม่ใช่หน้าที่โดยตรงของฝ่ายตุลาการ ท่านอธิบดีได้กล่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาแล้วนั้น ทำให้เกิดผลกระทบทางสังคมเป็นวงกว้าง มีการเคลื่อนไหวแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ต่อต้านและคัดค้านพฤติกรรมของท่านอธิบดี แต่ท่านอธิบดีก็ยังคงออกมาให้สัมภาษณ์ตอบโต้ต่อเนื่อง โดยซ้ำเติมปัญหาลงไปอีก โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนั้น ท่านได้ให้สัมภาษณ์กล่าวถึงนายสมศักดิ์เจียมพีรสกุลอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่วิจารณ์ผลการพิจารณาคดีของนายสมยศพฤกษาเกษมสุข ทางแนวร่วมประชาธิปไตยและพี่น้องประชาชนเห็นว่า ท่านยังคงมีท่าทีแสดงออกทางสื่อสาธารณะโดยไม่สนใจรับรู้ความรู้สึกของสังคม ของพี่น้องประชาชน ที่มีความรู้สึกว่ากำลังถูกคุกคามต่อสิทธิเสรีภาพในการตรวจสอบการใช้อำนาจอธิปไตยของฝ่ายตุลาการ ทำให้เกิดวิกฤตศรัทธาต่อฝ่ายตุลาการอย่างรุนแรงอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้น เพื่อแก้ไขปัญหาและยุติความขัดแย้งระหว่างฝ่ายตุลาการกับประชาชนที่เกิดขึ้น แนวร่วมประชาธิปไตยภาคประชาชนและตัวแทนประชาชนในจังหวัดต่างๆ จึงขอเรียกร้องให้ท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญา ได้ออกคำแถลงการกล่าวคำขอโทษ ต่อพี่น้องประชาชนและออกมาชี้แจงทำความเข้าใจ ให้กับประชาชนในฐานะที่ปวงชนชาวไทยผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยสูงสุด ที่ท่านมีหน้าที่รับผิดชอบอยู่ หรือไม่เช่นนั้น ก็ขอเรียกร้องให้ท่านอธิบดีแสดงความรับผิดชอบด้วยการพิจารณาลาออก จากการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งอธิบดีศาลอาญา เพื่อแสดงความเสียสละและรักษาสถาบันตุลาการให้ยังคงไว้ซึ่งศรัทธาและการยอมรับจากปวงชนชาวไทยผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยอย่างแท้จริงได้โปรดรับพิจารณาแนวร่วมประชาชนประชาธิปไตยภาคประชาชนกับพี่น้อง ตัวแทนพี่น้องต่างจังหวัดอีกยี่สิบหกจังหวัดลงวันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดขอบคุณครับ พี่น้องครับ จดหมายเปิดผนึกเรียกร้องจะให้นะครับอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาออกมาแสดงความรับผิดชอบ เรื่องนี้นะครับเราได้ไต่ตรองกันมาแล้วครับแล้วเราก็เห็นว่า พฤติกรรมของท่านอธิบดีที่ออกมาใช้อำนาจอย่างนั้น นะครับมันเกินขอบเขตแล้วถ้าพี่น้องประชาชนไม่ลุกขึ้นมายันนะครับให้กลับไปอยู่ในเขตศาล มันจะกลายเป็นวัฒนธรรมทางกฎหมาย มันจะกลายเป็นจารีตการปกครอง ที่นับวันพี่น้องประชาชนนะครับจะถูกผู้ปกครองนั้นเข้ามาคุกคามต่อสิทธิและเสรีภาพเรื่อยๆเรื่อยๆ ดังนั้นครับวันนี้นะครับเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณเราได้ไปยื่นจดหมายเปิดผนึกฉบับนี้เรียกร้องอธิบดีศาลอาญาแล้ว โดยเราถือว่าเป็นตัวแทนนะครับ เป็นผู้แสดงสิทธิและเสียงของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศสิ่งที่ทำลงไปนี้นะครับไม่ได้มุ่งหวังประโยชน์แต่อย่างใดเป็นเรื่องของการยืนหยัดในหลักการประชาธิปไตย นะครับดังนั้นครับ เราก็หวังว่าท่านอธิบดีนะครับศาลอาญาท่านจะได้ออกมานะครับดำเนินการตามที่เราร้องขอไปและได้รับทราบถึงความรู้สึกของพี่น้องประชาชนไทยต่อท่าทีการใช้อำนาจของท่าน นะครับดังนั้นครับ วันนี้ครับพี่น้องผมที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับหลายท่านซึ่งเป็นคนดำรินะครับเป็นคนตัดสินใจ นะครับที่จะได้นำการเคลื่อนไหวเรียกร้องดังกล่าวโดยที่ไม่ได้เป็นกลุ่มจัดตั้ง นะครับไม่มีการนำนะครับเราไม่มีดาราเราไม่มีนักร้องเป็นของตัวเองที่เรามีก็มีแต่ประชาชนประชาชนนะครับชาวบ้านธรรมดานะครับที่เคยต่อสู้เรียกร้องเพื่อประชาธิปไตยหลายท่านนั้นผ่านเหตุการณ์สิบสี่ตุลาหลายท่านนั้นผ่านเหตุการณ์หก หกตุลาหนึ่งเก้า แล้วก็เกือบทุกท่านครับที่ผ่านการต่อสู้กับคณะผู้ก่อการรัฐประหารเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ดังนั้นครับผมขอนะครับ นะครับขอแสดงความขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับขอเสียงตบมือทุกท่านด้วยครับ เอาละครับ วันนี้นะครับเราคงนะครับมีความในใจ ของพี่น้องเราอีกสักสองสามคนนะครับที่จะได้มา เอ่อบอกกล่าวนะครับมาสื่อถึงพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปได้รับทราบว่าการต่อสู้ภาคประชาชนไม่มีจริงๆหลายท่านอาจจะไม่เคยรับรู้ข่าวสารเลย หลายท่านไม่ทราบนะครับว่ากว่าที่วันนี้จะดำเนินกิจกรรมได้ พี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดรวมทั้งผู้ประสานงานในกรุงเทพถูกข่มขู่คุกคามถึงชีวิต เราถูกข่มขู่คุกคามถึงชีวิต วันนั้นวันนี้นะครับ วันนี้เราก็มายืนหยัดท้าทายว่า ถ้าเรากลัวตายลูกหลานเราจะอยู่ที่ไหนในแผ่นดิน ในผืนแผ่นดินไทยดังนั้นครับ ความรู้สึกเหล่านี้ครับ ก็หวังว่าพี่น้องจะเข้าใจนะครับและได้ติดตามการเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนที่ลุกขึ้นมาสู้เพื่อประชาธิปไตย เอาละครับเดี๋ยวขอเชิญคุณวิธิวัฒน์นะครับ ผู้เป็นเหยื่อการคุกคามจากอำนาจนะครับที่ ยังไงครับ อำนาจทางสังคมที่เหนืออำนาจทางกฎหมายบัญญัติขอเสียงตบมือครับ
ครับก็จากคำพิพากษาของคดีคุณสมยศนะครับ ก็ มันบ่งชี้อะไรบางอย่างในประเทศนี้ได้อย่างชัดเจนนะครับ ไม่มีประเทศประชาธิปไตยที่ไหนในโลกนะครับ ที่จะขังคนที่คิดต่างเห็นต่าง เป็นสิบสิบปีนะครับ ไม่มีนะครับ นักโทษทางความคิดเนี่ย เป็นคดีทางการเมืองนะครับ ไม่ได้ไปกระทำไม่ได้ไปฆ่าคน ไม่ได้ไปค้ายานะครับ กำนันป๊อนะครับ คดีค้ายาคดีฉ้อโกง ได้ประกันทันที ได้ประกันทันทีนะครับ ไม่ติดคุกนะครับ แต่คุณสมยศ คดีเอาบทความมาตีพิมพ์ ติดคุกสิบเอ็ดปีนะครับ ประเทศนี้ไม่มีเสรีภาพให้คนคิดต่างเลยนะครับ เป็นการกระบวนการยุติธรรมที่ป่าเถื่อนที่สุดในบรรดาสากลโลกนะครับ องค์กรต่างๆระหว่างประเทศองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนทั่วโลกนะครับ ประณามคำพิพากษานี้ แต่ สื่อไทยไม่มีใครกล้านำเสนอ นะครับ ซี เอ็น เอ็น สื่อสากล ยู เอ็น อี ยู พูดถึงกรณีนี้ทุกองค์กร แต่สื่อไทยฟรีทีวีไม่มีพี่น้องคนไหนได้เห็นข่าวสักครั้ง สักครั้งเดียวไม่มีนะครับ เมื่อวานก็มีกลุ่มน้องๆนักกิจกรรมนะครับ ไปทำกิจกรรมในงานบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์นะครับ หลายๆคนคงได้เห็นในข่าวหน้าหนึ่งนะครับ ว่าฟรีสมยศ บนสแตนเนี่ยครับคืออะไร เรามาเรียกร้องนะครับ ครั้งนี้ ประเทศไทยมีอำนาจอธิปไตยสามส่วน คือฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการ น่าแปลกใจไหมที่มาจากประชาชนแค่สองอำนาจ แต่อำนาจตุลาการไม่ได้มาจากประชาชน นะครับ ควรหรือยังที่ประเทศนี้จะเปลี่ยนเป็นระบบลูกขุน นะครับ ให้อำนาจตุลาการมาจากประชาชนยึดโยงกับประชาชนไม่ใช่ใครก็ไม่รู้อยู่ๆมาเอาอำนาจของเราไปใช้ได้โดยที่ไม่ยึดโยงกับประชาชนเลยสักนิดเดียวนะครับ อำนาจบริหารอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติเรามีสิทธิ์เลือกทุกคนมีสิทธิ์เลือกไม่พอใจด่าได้ไม่พอใจไล่ได้นะครับแต่อำนาจตุลาการไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับ เราต้องทวงถามตรงนี้ทวงอำนาจตรงนี้ให้เป็นของประชาชนต้องช่วยกันเปลี่ยนแปลงระบบตุลาการของประเทศให้เป็นระบบลูกขุนให้เร็วที่สุดเพื่อความยุติธรรมจะยังต่อพี่น้องประชาชนทุกสีทุกฝ่ายนะครับ อย่างตอนปัจจุบันเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลย คดีฆ่าคนตายผ่านมาหลายคดีนามสกุลดังๆหน่อยไม่มีใครติดคุกนะครับไม่มีใครติดคุก ส่งฟ้องมาคดีสำนวนจะหนาแน่นยังไงนามสกุลดังได้ประกันทุกคน แต่คดีหนึ่งหนึ่งสองคดีพี่สมยศ แค่เอามาตีพิมพ์ มาตีพิมพ์ลงนิตยสาร ไม่ได้ทำอะไรผิด ติดคุกเป็นสิบปีนะครับประเทศนี้โคตรจะป่าเถื่อนเลยครับก็ขอพูดไปแค่นี้ครับผม
ครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังมีนะครับผู้ที่ นะครับเคยเป็นเหยื่อจากภัยคุกคามนะครับจากการใช้อำนาจทางกฎหมาย ที่ใช้ปกครองพี่น้องประชาชนทุกคนทั่วประเทศนะครับขอเสียงตบมือให้กับพี่สุชาติลาดบางไทรคนวันเสาร์ไม่เอาเผด็จการครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ยืนอยู่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแห่งนี้ครับ วันนี้นี่นะครับ แนวร่วมประชาธิปไตยภาคประชาชน หรือมีชื่อย่อว่านปปครับ เป็นตัวแทนจากต่างจังหวัดยี่สิบหกจังหวัดภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันตก ได้ออกมาทำหนังสือเรียกร้องให้อธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาครับ ได้พิจารณา ออกแถลงการขอโทษประชาชน เนื่องจากเหตุการณ์ที่ท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญา ได้โต้ตอบ แถลงการของสหภาพยุโรปในกรณีพิพากษาคดีของคุณสมยศพฤกษาเกษมสุข ในคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ด้วยตัวคดีเองผมไม่ขออนุญาตพูดใดๆทั้งสิ้น นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการก้าวล่วงอำนาจของศาล แต่ คำพูดของอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาเป็นสิ่งที่ระคายเคืองต่อประชาชนเป็นอย่างยิ่ง คำพูดของ ข้าราชการประจำจะต้องเป็นคำพูดที่นอบน้อมและรู้สำนึกต่อบุญคุณของประชาชน หากข้าราชการท่านผู้ใดไม่พอใจประชาชนในประเทศนี้ขอเชิญท่านลาออกไป การที่ท่านทำหน้าที่เป็นข้าราชการประจำมีตำแหน่งใหญ่โตอยู่ได้ด้วยความรู้ความสามารถ ที่ประชาชนทั้งประเทศมุ่งหวัง และต้องการความยุติธรรมจากท่าน แต่หากสิ่งที่ท่านพูดให้ประชาชนฟังนั้นเป็นการคุกคามก้าวร้าว หรือทำให้ประชาชนไม่สบายใจ เป็นสิ่งที่ท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาจะต้องทบทวนและพิจารณาตั้งแต่บัดนี้ ดังนั้นกลุ่มนปป.จึงขอเรียกร้องนะครับให้อธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาออกมาขอโทษประชาชน หรือไม่ก็พิจารณาตัวเองออกไปครับอย่ามากินภาษีของประชาชนอีกต่อไป นะครับวันนี้พ่อแม่พี่น้องจากหลายจังหวัดเดินทางมาเพื่อประสงค์เท่านี้ครับ มิได้มีความคิดในการอคติ หรือดูหมิ่นเหยียดหยาม การทำงานของตุลาการอย่างใดไม่ ท่านทำงานอย่างไรท่านรู้แก่ใจตนเอง ประชาชนในประเทศนี้แบ่งเป็นสองฝักสองฝ่าย ท่านได้ดำเนินคดีต่างๆด้วยความยุติธรรมหรือไม่ ท่านคงรู้อยู่แก่ใจ ทำไมประชาชนฝากฝั่งหนึ่งจึงติดคุกติดตารางอยู่ร่ำไป แต่ประชาชนอีกฝากฝั่งหนึ่งไม่เคยติดคุกติดตารางเลย อย่างนี้หรือเรียกว่าความยุติธรรมในระบอบตุลาการไทย ประชาชนไทยวันนี้อดทนไม่ไหวแล้วครับ เรามาเรียกร้องความยุติธรรมที่ท่านถือไว้แต่เพียงฝ่ายเดียว หากความยุติธรรมมีจริงในประเทศนี้ขอท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาจงมาขอโทษประชาชนทันที หากกระทำไม่ได้ขอให้พิจารณาลาออกไปสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ พี่น้องครับ สิ่งที่เราทำมากันทั้งวันนี้นะครับพี่น้องที่เดินทางมาเป็นพันกิโล นะครับและต้องเดินทางกลับไปอีกเป็นพันกิโลดังนั้นครับ เวลานะครับเราก็นะครับก็เรียกว่าใกล้เวลาแล้วครับที่จะต้องให้พี่น้องเดินทางกลับนะครับดังนั้นครับก่อนอื่นนะครับมีคำถาม ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณพี่สาวของผมนะครับพี่หน่อย นะครับพี่หน่อยที่แกเป็นคนนะครับช่วยประสานออกแรงแข็งขันทำให้การดำเนินงานวันนี้นะครับประสานกับพี่น้องต่างจังหวัดเรียบร้อยเป็นได้เป็นไปได้ด้วยดี นะครับและเหตุผลที่ผมมาใช้สถานที่แห่งนี้ ผมอยากเรียนให้พี่น้องที่เดินไปเดินมาได้ทราบนะครับว่าความสำคัญของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินี้มีความสำคัญอย่างไร อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแห่งนี้นะครับ ได้ก่อสร้างขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ โดยนะครับพระยาพหลพลพยุหเสนา หรือว่าผู้นำคณะราษฎรผู้นำการปฏิวัติให้ประชาชนพ้นจากความเป็นไพร่ ให้ประชาชนลุกขึ้นยืนสองขาเทียบเท่าเสมอกันทุกคน นะครับ ท่านพลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา ท่านเป็นผู้นำเป็นผู้มาวางศิลาฤกษ์ณอนุสาวรีย์แห่งชัยชนะแห่งนี้ นะครับ แล้วสร้างสร้างไปเสร็จหนึ่งปี แล้วเสร็จหนึ่งปีครับผู้ที่มาเปิด กระทำพิธีการเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนา เช่นเดียวกันตรงกับวันที่คณะราษฎรปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองให้เป็นประชาธิปไตยให้พี่น้องประชาชนไทยและลูกหลานที่ยังยังเดินกันได้อยู่ทุกวันนี้ นะครับที่เรายังมีเสรีภาพกันแม้จะเหลือน้อยนะครับแต่ก็ได้เป็นบุญคุณของบรรพชนใหญ่หลวงที่ได้ทำเอาไว้ ท่านที่ทำการเปิดพิธีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแห่งนี้ คือท่านนะครับจอมพลป.พิบูลสงครามหนึ่งในทหารกล้าของคณะราษฎร นะครับและ อนุสรณ์สถานนะครับอนุสาวรีย์ชัยแห่งนี้ สร้างขึ้นนะครับเพื่อ ใช้จัดเก็บอัฐิ กระดูก นะครับกระดูกของพี่น้องทหารหาญ ในสมัยของรัฐบาล คณะราษฎรกองทัพของประชาชนโดยรัฐบาลที่มาจากประชาชน กองทัพปฏิวัติของประชาชน นะครับเป็นที่เก็บกระดูกวิญญาณของนายทหารกับพลเรือนที่เข้าร่วมรบสงครามเสียสละเพื่อลูกหลานเราในทุกวันนี้ ดังนั้นครับสถานที่แห่งนี้จึงมีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับจึงมีความเข้มแข็งในศรัทธาและอุดมการณ์ต่อผู้ที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย นะครับดังนั้นด้วย การที่เราเข้ามาใช้พื้นที่ด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์เราจึงหวังว่าวิญญาณของบรรพบุรุษ ที่เป็นนักสู้นักปฏิวัติเพื่อประชาธิปไตยจะหนุนเนื่องให้พวกเราทุกคนได้มีสวัสดิภาพและมีชัยชนะ บนพื้นแผ่นดินไทยให้ได้ประชาธิปไตยแท้จริงเพื่อประชาชน พี่น้องครับวันนี้เราก็คงใช้พื้นที่ดำเนินกิจการจิตกิจกรรมนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอ ให้พี่น้องนะครับร่วมร้องเพลง ก่อนหกโมงเย็นนะครับร่วมร้องเพลงวันชาติ พี่น้องเคยได้ยินไหมครับเพลงวันชาติ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ของคณะราษฎร ภายหลังประชาธิปไตยอำนาจคืนกับสู่ประชาชน นะครับ คณะราษฎรนะครับก็ได้มีเพลงชาติประจำก่อนมาเปลี่ยนเป็นเพลงชาติในทุกวันนี้ และเพลงชาตินั้นชื่อว่าเพลงชาติ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ ผมขออัญเชิญเพลงชาติ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับเป็นเหมือนกับเพลงอวยชัย ชนะให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะขอยุติการชุมนุมปราศัยแต่เพียงเท่านี้ นะครับขออัญเชิญเพลง นะครับขออัญเชิญเพลงชาติ ยี่สิบสี่ มิถุนายนครับ
ยี่สิบสี่มิถุนา ค่ะในนามของพี่น้องที่เป็นภาคประชาชนนะคะ ก็เป็นขอเป็นตัวแทนแล้วก็ขอปรบมือดังๆให้กับพี่หน่อยพาแชร์ค่ะนะคะ เดินสายแล้วทำให้การต่อสู้ภาคประชาชนเข้มแข็งมาตรงนี้ด้วยก็